ที่ตึก Liberty Square ชั้นสองนี่เองนะ อ่ะตอนนี้นะคะสำหรับแฟนคลับท่านใดนะคะที่มอบของให้กับคุณฟิล์มและคุณแจมเรียบร้อยให้ท่านอื่นนะคะได้ขึ้นมามอบด้วยได้เข้ามามอบด้วยนะคะ มอบได้เลยนะจ๊ะ มอบได้เลยค่ะ น่ารักมาก น้ำเพชรมอบหรือยังลูก อ่ะน้ำเพชรมาน้ำเพชรนี่ได้ทางลัดมาเดี๋ยวพี่พาออกแม่อยู่ไหนนะคะแม่เอาแม่อยู่ตรงนี้เหรองั้นน้ำเพชรแม่แบบว่ามือสั่นละ ชูจนกล้องแบบว่าสั่นเลยนะคะ เด็กๆน่ารักมากนะคะทุกคนน่ารักมากบอกอะไรให้ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ยังไม่รู้จะให้อะไรคุณแจมคุณฟิล์มดี ง่ายๆเลยเดินไปซื้อไฟฟู่นะเดินไปซื้อไฟฟู่นี่เลยค่ะบูธด้านข้างเนี่ยเอามาให้คุณแจมคุณฟิล์มยังทันนะคะยังทันนะโปรตีนอุ้ยนี่เลยพอบอกไฟฟู่ไฟฟู่เข้ามา อาหารก่อนไฟไฟฟู่นี่คืออาหารของน้องฟิล์มถูกไหมแม่หนูก็ตกใจบอกอาหารแมวซื้อไฟฟู่มาฝากน้องน่ารักมากเลยนะคะ แอบบอกคุณฟิล์มนิดนึงไฟฟู่เนี่ยมีประโยชน์มากๆเป็นเต้าหู้ทอดกรอบนะคะที่เรียกว่าทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะแฟนคลับนำมามอบให้มีใครซื้อไฟฟู่มาอีกไหมคะ เอามามอบให้ได้นะ ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้กับน้องแจมน้องฟิล์มวิ่งไปซื้อไฟฟู่ยังทันอยู่ เอาละค่ะ วันด้วยมอบของรางวัลที่ระลึกของขวัญที่ระลึกนะคะให้กับคุณแจมคุณฟิล์มนะคะ น่ารักมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวกันนะคะ ของน้องฟิล์มมา แจมค่ะด้านบนของแจมมีมีช่อดอกไม้นะคะ โอ้ เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นทีเดียวนะคะ กับแฟนคลับของ อ่ะตอนนี้นะคะต้องขออนุญาตนะคะสำหรับท่านใดที่มอบของเรียบร้อย
我们退出来了。哎呀妈！九九没有带礼物啊！
ใครยังไม่ได้มอบของเอ่อของขวัญนะคะเชิญด้านนี้เลยนะ
好尴尬呀！